ย
ใจนี่ไง ก็หยิบแวมไพร์ใช่ไหม หยิบแวมไพร์แล้วแวมไพร์มัน ข้างมันแหลกสลายเลย หยิบมา นอนใช่ไหมแล้วอยู่ดี ที่ลงคอยมันก็เข้ามา แป๊บเดียว
เราเรื่องกั้นกล้วยเกินไปมาแล้ว ไว้ หัวโคก
ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ ฉันจะรู้ไปเอากระสุน อยากอยู่ใต้รถไฟอ่ะมันเป็นยังไง
แล้วอยากเห็นว่ามันไหน
เฮ้ย ตายซะไอ้แวมไพร์เอามันหายไปแล้ว มันปีนขึ้นรถไปแล้ว
ฮะ
เห็นขามันอ่ะเนี่ย
แล้วมันแวมไพร์มันตายแล้ว
ตายด้วยมันตายแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวฉันไปล้างเอาหวาออกอ๋อพี่ออกไม่ได้เอ้า ก็ขอยืม pickaxe เออแหลก
ตายซะไอ้ซอมบี้
ไม่ต้องถึงบ้านนี้ต้องหาอะไร
ตายซะ
เอาเงินมาใช้นี่เอาหวาอย่าไปใกล้มัน
ไป เอาเงินมาใช้หนี้ปกป้องอเล็กอเล็กอย่าพาที่มันจะหยิบตัวเล็กไป
ไม่พี่จะสู้ด้วยออกไป
เอาอเล็กหายไปไหนอะ
เห็นไหมพี่เกิดใหม่เลยโอ้ไปแล้วไปเม็กซิโกแล้ว
ระวังระวังระวัง ซอมบี้ตัวไหนเข้ามาดิเข้ามาดิซอมบี้ตัวไหน
โอ้โหเกือบตาย
ก็เข้ามาดิเข้ามาดิเข้า
เอาหวานเอาจะล่อมันออกไปทำไมนี่
ขึ้นมา
หวานจะล่อมันออกไปทำไม
โอ้ทำไมไม่ขึ้นไปบนนั้นล่ะ บอกแล้วไม่ขึ้นไปบนนั้น
น้องหวานไปนอนคุยกับนี่ดีกว่า เป็นไงบ้างเมื่อ
หัวฉันมา หัว ไม่เจอซอมบี้ระเบิดวะ
มาดีเนาะ
เกือบโดนซอมบี้ระเบิด
อะไรนะ
หมู่บ้านได้ตายซะไอ้ซอมบี้
เจอซอมบี้ระเบิด
ไม่ตีใครอยู่นะ ซอมบี้ระเบิดอีกแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน อยู่ตรงนั้น
ก็มาดิ
หมู่บ้านเล็ก ตายซะไอ้ซอมบี้ย่า เออตายซะซอม บี้ย่า
ซอมบี้ถือระเบิดเข้ามาดิ ระเบิดดิ
ระเบิดไม่ได้หรอกก็เป็นศพไปแล้วอ่ะ
ซอมบี้ไม่ตายนะ
มันเป็นระเบิดมันยังไม่ตาย
ไอ้ระเบิดดิระเบิดดิระเบิดดิ
ระเบิดอะไรเราเป็นศพ
ระเบิดดิ ระเบิด
เราเป็นศพเราไม่ใช่คน เราเป็นศพไปแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เป็นระเบิด
มันถูกระเบิด
มาจุดแล้วมาจุดแล้ว
ขวาไม่ออก ขวาไม่ออก
หลายรอบ
อะไรอ่ะมันเป็นขีดแดงๆเลยอ่ะคุณดูดิ
โอ้ยเจอปืนพอดีเลย
ที่มันเป็นขีดแดงๆเลยอ่ะ
ฉันก็เคยเป็นนะ เย้เจอสักที ในเวลาของพัน
เปิ้ล
ฉันได้ปืนกลับมาแล้ว รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันช่วย
ไป โอ้หัวโขก
เออหัวโขก
เรียบร้อย
ออกไป
1 4 2 2 4 1 4 2 2 4
อ่ะ อ่ะ เย้วันชนะ
1 4 2 2โอ้ย1 4เอ้า1 4 2 2 4ออกไป
อ้าวช่วยด้วยเฮ้ย
แล้วเข้าไป
อย่านะ เล็กอย่าขึ้นไปนะ
1
หวาขึ้นไปไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นศพไปแล้วอ่ะ
4 2 2
เออ
เอ้ยหัวโขกบันได
4
เออหัวโขก
เอา
เออหัวโขกเออ
โอ้พี่วอร์มร่างกายก่อนนะหวาพี่วอร์มร่างกายก่อนเออกาขาเออ
โอ้ยแม่นั่นแหละจะดูโทรศัพท์นะ
ไม่รู้เลย ตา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 เป็นดา ลอลอลอ
เย้เจอขวานฉันแล้ว
ฉัน จะ กินเด็กโอโลโล ฉันได้กินเด็ก
ฉันขึ้นมาได้เมื่อกี้ฉันเกือบขึ้นไปได้แล้วอ่ะ
ของชอบ
ฉันไปโบสถ์ก่อน เผื่อมันมี
รอด้วยรอได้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 
น้ำมันศักดิ์สิทธิ์เต็มเลย
พี่ระวังซอมบี้เกาะ ซอมบี้เกาะ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างๆอันเนี้ยมันอยู่ข้างขวาบนเลย มันอยู่ ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันเอาให้ดู
ฉันเห็นแล้ว เรียบร้อยมันตายแล้ว
โอเคมันตายแล้ว
ฉันฟันสองทีมันตาย ไปดิ้นกลับไปรถไฟกัน
ฮะ
โทรศัพท์น่ะมาโทรหาด้วยดูมีบ่
ก็ไม่มีไลน์
มี ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่มี ว่าไม่มี
Messenger ล่ะ Messenger ล่ะ
Messenger คืออะไร
เอาก็แอปอันนั้นไง Messenger อ่ะ
ฮะ
พอแล้วแม่จะโทรหาน้อง
มันจะเป็นแอปตัวนี่มันจะมีตัว M ขึ้นหน้า Messenger อ่ะ ไม่ต้องใช้ลายก็ได้นะ
กระโดดมากระโดดมา
ฉันเป็นกบ บอกเลยว่ากระดึบโคตรนานอ่ะ จะถึงรถไฟแล้ว
มันจะถึงรถไฟแล้ว
มันมืดแล้ว กุลีเอาตัวฉันขึ้นรถไฟที
นึงนะ โอ้ไม่เชื่อมอ่ะ
พออยากลองเข้าไปในใต้รถ
มา
ไปเลย
ตกใจหมดเอ้า
เอาพี่เอาปืนอะไรมายิงอ่ะ
ไม่ได้ยิงมันโดนแล้ว
โดนอะไร
เอ้าโอ้โหไม้กางเขนหายหมดเลย
อ้าวโดนไม้กางเขน ไม่นานมันคือไม้กาง ไม่นานไม้กางเขน
แล้วก็ตีไป เอ้าแล้วหว่าไปอยู่หน้ารถได้ไง
ก็พี่โยนหวานมา
เอ้าพี่โยนตอนไหนพี่เชื่อไหมน่ะข้างหน้ารถพี่เชื่อไหมตั้งข้างหลังรถ
เอา
รอแป๊บนึงนะ
เสียผู้จะเหยียบหัวมาแล
ฉันเก็บห้มวกอะไรก่อนเอ้าฉันเก็บหมวกอะไรไม่
ว
โอ้โห โคตรเยอะ
บานนอนใต้ฟ้า
เสียว
ไม่สบาย
โอ้ตรงนี้เต็มเลยตรงเนี้ย
พระจันทร์เต็มดวงไหมอ่ะ จันทร์เต็มดวงไหม
ไม่รู้
ถ้าจันทร์เต็มดวงมันจะเป็นสีขาวเลยเหรอ
ใช่มันจะเป็นสีขาว
สีขาวล้วนเลย
โหมันมาอะไรกันเยอะขนาดนี้โอ้ยเดี๋ยวมันเข้ามาได้ไงมันเข้ามาได้ไง
เอ๊ะ
ไป
ฟ้าผ่าไปตรงที่หวานแล้วเนี่ย
ทำไมมาเยอะผิดปกติเนี่ย
โอ้โหดูศพซอมบี้ดิ มันเช้าแล้ว
อะไรเห็นหว่าไหมอ่ะ
ดูเลือดฉันดิ ฮะ
ดูหว่าตรงศพสิ ศพกองอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โหดำ
พี่ซูมไม่ได้
ลองดูก่อน
พี่ซูมไม่ได้พี่เห็นแต่ชื่อหวานเนี่ยเห็นไหม พี่ซูมไม่ได้
นี่เห็นตัวหวานไหม
โอ้โห
เห็นไหม
ซอมบี้ที่เป็นซอมบี้ นึงนะ แวมไพร์
เออ
ไม่เปลี่ยน
ไปไกลๆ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 
ไป
มานี่เชื่อม
โอ้แสงแบบนี้โคตรสว่าง
แวมไพร์ แวมไพร์ ผู้สว่าง
โคตร
ดูดิบุรี มันจะถึง20,000 เมตรแล้วอะ
หมวกเล็กมันจะหล่นไหมเนี่ย
เออฉันเห็นซอมบี้มันเคลื่อนอะ หมวกฉันล่ะ
ไม่อยู่บนรถไฟ ไอชื่อหวานบังหน้า เชื่อหมาป่า
หัวเปล่า
เออ เหล็กที่ หลัง
ถึงแล้ว80,000 เมตร
ฮะ20,000 เมตรก็เสีย
เอาว่า อะไรมันไม่ได้เอาว่าแบบ